สวัสดีครับ อันนี้จะทดสอบการติดต่อ OPC Server ผ่าน Network นะครับ จะ ping ให้ดูว่า IP ตอนนี้เครื่องปัจจุบันก็คือ 192.168.137.1 นะครับ เราจะติดต่อไปยัง OPC Server ที่อยู่ในเครื่อง 192.168.137.7 นะครับ เครื่องปัจจุบันคือ.1เราจะติดต่อไปยังเครื่อง OPC Server ลงท้ายด้วย.7นะครับ ผม config DCOM เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูก็ได้นะครับ เซตเหมือนใน step ที่เคยส่งให้นะครับ ก็จะเป็น non identify แล้วก็ com security ก็ทั้ง 4 ปุ่มนี้ก็จะมีพวก everyone IUSR System Network Interactive Anonymous Guest นะครับ ทั้ง 4 ปุ่ม หมดเลยนะครับ ไม่ให้ตกหล่น จากนั้นก็ผมก็ได้เซตตัว OPC enum ทั้งฝั่ง Client ทั้งฝั่ง Server ทำเหมือนกันนะครับ OPC enum ก็ Authentication level เป็น none Security ก็เป็น default default แล้วก็ custom แล้วก็ edit เข้าไป แล้วก็ add user ตามที่เราอยู่ในคู่มือนะครับ ก็คือ everyone IUSR System Network Guest Interactive Anonymous นะครับ ครบ จากนั้นก็ restart ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่ง Server ทั้งฝั่ง Client อันนี้คือในฝั่ง Client นะครับ ทีนี้ผมมี IP อยู่อย่างนี้ ผมจะติดต่อไปยัง OPC Server ที่อยู่อีก IP หนึ่ง ผมใช้ vb.net นะครับ ตอนนี้ IP ยังเป็น.137.1 ครับ ลองดูอีกทีนะครับ เนี่ยนะครับ.137.1 ทีนี้ลองดูที่ property ของ COPC ผมจะติดต่อไปยัง.7นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็คลิก มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะเจอ ICONICS OPC UA Server BK จากนั้น OPC tag ก็ browse นะครับ ก็ browse ได้ตามปกติ ทีนี้ลองทดสอบ run นะครับ ค่าก็จะมาตามปกติ นั่นคือถ้าเราเซต DCOM ให้เคร่งครัดนะครับ ทุกขั้นตอนโดยละเอียด ค่าก็จะมาก็คือสามารถติดต่อกับ OPC Server ผ่าน Network ได้แน่นอนครับ